เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในสถานการณ์ของทั่วโลกและในประเทศไทยประจำวันที่ 19 เมษายน 2563 นะครับสำหรับสถานการณ์ทั่วโลกวันนี้นะครับยอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 2,331,629 คนเสียชีวิต 155,689 คนนะครับแล้วก็กำลังรักษาอยู่ 1,576,248 คนรักษาหายแล้ว 599,692 คนนะครับในจำนวนนี้มีทั้งหมด213 ประเทศด้วยกันนะครับสำหรับจำนวนประเทศผู้ติดเชื้อเรามาดูอันดับประเทศที่ค่อนข้างสถานการณ์รุนแรงในอันดับต้นๆกันนะครับอันดับหนึ่งก็ยังเป็นสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อไปแล้ว 734,552 คนนะครับแล้วก็เสียชีวิต 33,903 คนสเปนติดเชื้อ 194,416 คนเสียชีวิต 20,639 คนอิตาลีติดเชื้อ 175,925 คนเสียชีวิต 23,227 คนฝรั่งเศสติดเชื้อ 152,978 คนเสียชีวิต 19,323 คนในเยอรมนีติดเชื้อ 143,724 คนเสียชีวิต 4,538 คนนะครับในอังกฤษติดเชื้อ 115,314 คนเสียชีวิต 15,464 คนนะครับในประเทศจีนติดเชื้อ 83,730 คนแล้วก็เสียชีวิตไป 4,632 คนนะครับทีนี้มาดูสถานการณ์ในประเทศไทยของเราประจำวันที่ 19 กันบ้างนะครับข้อมูลการแถลงวันที่ 19 เนี่ยนะครับประเทศไทยของเราไม่พบผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับพบเพียงผู้ป่วยใหม่ 32 รายทำให้วันนี้มียอดสะสมผู้ป่วยในประเทศไทยทั้งหมด 2,765 รายนะครับสำหรับผู้เสียชีวิตสะสมนะครับอยู่ที่ 47 รายโดยเมื่อวันที่ 18 และ 19 เนี่ยนะครับไม่พบผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มนะครับรักษาหายสะสม 1,928 รายนะครับแล้วก็รักษาอยู่ในโรงพยาบาล 790 รายสำหรับจำนวนผู้ป่วยที่พบนะครับพบในกรุงเทพมหานครนนทบุรี 575 ราย ภาคกลาง 351 ราย ภาคเหนือ 95 ราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 108 ราย ภาคใต้ 568 ราย โดยผู้ป่วยอายุน้อยที่สุด 1 เดือน อายุมากที่สุด 97 ปี โดยเฉลี่ยคืออายุ 39 ปี ผู้ป่วยมากในอายุ 20-29 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปประเทศไทยของเราวันนี้เนี่ยนะครับ ไม่พบผู้เสียชีวิตเพิ่ม ทำให้มียอดสะสมผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 47 รายนะครับ แล้วก็รักษาหายสะสมอยู่ที่ 1,928 ราย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 790 ราย พบผู้ป่วยใหม่ 32 ราย ทำให้มียอดผู้ป่วยสะสม 2,765 รายนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 กันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ